คลิปนี้พาไปส่องบรรยากาศความน่ารักในไลฟ์ของน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์กับไลฟ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
กับงานไลฟ์ขายสินค้าเซรั่ม งานนี้แม้บอสบิ๊กจะติดภารกิจทั้งงานเวทีคอนเสิร์ตและงานไลฟ์ขายของแต่บอสบิ๊กก็ไม่พลาดค่ะที่จะมาเปย์สติกเกอร์แบบรัวๆให้กับน้องเบสตั้งแต่ต้นไลฟ์พร้อมชมถึงความเก่งของน้องเบส
ของ
ด้านน้องเบสก็พูดถึงบอสบิ๊กตลอดในไลฟ์และอีกหนึ่งประโยคที่ทำเอาแฟนๆฟินสุดๆ เมื่อน้องเบสบอกว่ายาดมนั้นคือธุรกิจครอบครัว
ไม่ชินเลยอ่ะ วันนี้อยู่คนเดียว ไม่มีบิ๊ก <laughs> โอเคสองพันห้าแล้ว วันนี้นะคะก็คือเบสนะคะจะมาไลฟ์สินค้าใหม่ ซึ่งเป็นสินค้าที่ เบสเพิ่งเคยใช้เหมือนกันแล้วรู้สึกว่าดีมาก เป็นดูซิว่าวันนี้เด็กปั้นจะทำยอดได้เท่าไหร่นะคะ เด็กปั้นก็จะตั้งใจ ไลฟ์ขายของนะคะ สนุกมากสนุกมาก ขอบคุณค่ะขวัญเน่เฮ้ยมีคนดูละครอยู่ด้วยอ่ะ โอเค ปักเลยไหม เพราะว่ายังไงเราก็ต้องอยู่กันทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว มีโปรมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ ทางพี่บาสกับบิ๊กได้สอนไปแล้วว่าเราจะขอคูปอง TikTok ยังไง เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้คูปอง TikTok ไหม เราจะได้เป็นช่องดาราบ้างไหม อยากเป็นช่องดารา อยากขายของแล้วมีคูปอง ปูก็ต้องเป็นดาราก็ต้องเป็น จริง นี่มันเป็นสูตรเข้มข้นมันเป็นแบบนี้นะคะ เฮ้ย เฮ้ย แหนหนึ่งร้อยขวดอะแหน มาเปสติกเกอร์และแหน <laughs> เวลาแอมพูนะคะ เป็นไปไม่ถูกเลย มีคนมาเปโอเค บำรุงผิวหน้าสูตรเข้มข้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือมี ดี เอ็น เอ จาก เธอขอขายของก่อนได้ป่ะเธออย่ามาพูดมาเปย์ได้ป่ะมันแบบว่ามันขัด feel เธอฉันต้องพูดขายของก่อน
อุ้ยสติกเกอร์มาขนาดนี้อุ้ยสติกเกอร์มาขนาดนี้อุ้ยไม่หยุดเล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 ย
ถึงไหนแล้วนะคะสคริปต์มันถึงไหนแล้วนะคะ
ถึงเป็นแอมพูแบบ
มันถึงว่าเป็น ดี เอ็น เอ จากปลาแซลมอนที่แบบว่ามีความเข้มข้น ตัวนี้เนี่ยมี พี ดี อาร์ เอ็น บวก พี เอ็น นะคะ คือตัวนี้มันจะเป็นเหมือนสารที่มาจาก
โอ้โหกาแล็กซี่ก็มามาไม่หยุดทั้งปูทั้งกาแล็กซี่มาครบทุกสติกเกอร์
ไม่อยากได้สติกเกอร์ อยากได้เหมาหนึ่งร้อยขวดค่ะบอส เร็ว เพราะว่าแบรนด์นี้บอสบิ๊กรู้ไหมว่าเวเวลา
ผู้ติดตามเธอตั้งเจ็ดล้าน เธอเอาผู้ติดตามเธอทำเก็บไปทำอะไรทำไมเธอไม่ทำให้มันดีที่สุด ทำไมเธอไม่ทำแบบให้แบบผลประโยชน์กับเธอได้สินะนั่งกับคนเราอะไรทุกวันมันจะได้ปะมันจะนี่ปะมันจะนั่นปะจะนี่ปะ เรากับรัสเซียเมื่อคืนนี้เราขายของในหกแสนแล้วพุ่มใจหลายแม่แล้วก็ยิ้มเปยเปย แต่ไลฟ์แต่ว่าคลิปล่าสุดที่คุณพ่อ พ่อบาสอ่าสมรักคำสิงอ่ะแกมาน่ะ คนดูหลายล้านมาก แล้วพีคคนนั้นคือร้องเพลงตรงเมโลดี้แล้วก็ ร้องเพลงเพราะกับนักร้องบางคนอีก ซึ่งเพราะกับเพื่อนฟินแลนด์ร้องหมอลำก็เลิศจำเนื้อก็ได้ อืม ผมเปย์แล้วผมเปย์ไปครับทีหมดเป็นหมื่นแล้วเมื่อกี้นี่หมื่น เปย์ไปในของขวัญน่ะกดสติกเกอร์ไปน่ะ ไปเปย์น้องก่อนเปย์แล้ว เป็นกำลังใจทั้งคู่ขอบคุณนะครับ ฝากน้องบิ๊กด้วยนะฝากน้องบิ๊กคำสิงด้วยจะไปเตะมวย เบสเบสแบบแบบคนตรงๆเนาะ แบบว่าเป็นคนแบบบอกตรงๆนั่นคือยังก็บอกเป็นตามภาษานางอันพ่อนางอันภาพผมมันชกมวยบนเวทีแบบเล่นมวยสินะนางก็ว่าโอ๊ย นางกับย่านแบบว่า อันนั้นนี่เสียนางก็บอกสวนปั๊บโลดคนเราไม่ได้มวยที่คนเราไม่ได้แมนที่การเล่นกีฬาหรอก เออ เราก็บอกดีอยู่แล้วก็เออประทับใจอยู่แล้วก็ถึง แต่ว่าเนี่ยเราก็มายองข่อยอยู่หนึ่งสองสามสี่นี่ข่อยออกมาเราจะมายองข่อยได้ตอนหนาเราไม่ข่อยยองดอกเราจะยองแบบว่าย่ามข่อยแบบว่า เอ่อย่ามข่อยออกมาจากบ้าน ข่อยเราจังไปไล่ ให้จังเบา ตะกี้นั่น สบอกเด้ ไล่ทุกวันโทรไปไล่เน่ย่ามลูกค้าจ้างเธอขายของอ่ะเธอกับจังสิ มีคนเบิ่งหลายๆบ่แม่นว่าสิมาไล่แต่ย่ามขายของมันก็พันสองพันแต่ว่าเมื่อวานนี้เก่งมากปิดเยอะได้หกแสนปรบมือ ปรบมือให้เลย ไปปรบมือให้เลย <coughs> คอยปรบมือให้เลยพ่ออย่างที่พี่น้องเพราะว่า เราสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราบอกยำๆนะมันเป็นผลแล้วมันได้เงินแล้วมันเป็นเงินเป็นก้อนเป็นก้อนแล้ว ความสวยจากของกับมีความงามจากของกับมี เลิศว่าสั่น ใช่ปะล่ะ จะให้ ตอนนี้ เออไปฟังบอสบอสฟังเบส เพราะว่าเราไลฟ์อยู่มันจะเสียงกันนะฮะแล้วก็เครื่องมันจะ เกิด accident แต่เมื่อกี้เข้าไปแล้วแหละทั้งอยู่หน้างานผมก็วุ่นวายแต่ผมเข้าไปปีแป๊บนึงผมก็ออกมาเพราะว่าผมยากหลาย อืมทั้งเวทีก็ตั้งไม่เสร็จ คนก็ดราม่าเออเวทีตั้งช้าคนปรับปรุงได้แล้วไม่กดอย่างนี้สิแต่เราก็ไม่สถานอยู่แล้วเรื่องดราม่าเราปรับปรุงไปตามคำคอมเมนต์ดราม่ามันบอกว่าเวทีตั้งช้าแบบนั่นนี่แบบเราก็เออรับฟังเราก็ไม่ไปเถียงมันก็ตั้งช้าจริงก็เถียงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ลงตัวอย่างที่บอกว่ามันเป็นปีแรกมันมันต้องไปคุยกันใหม่มันต้องไปวางแผนกันใหม่อีก อืมอะไรก็เกิดขึ้นได้
อีกเยอะ
อืม นั่นแหละ ไม่ชนหรอกผมก็แจ้งแล้ววันนี้ผมก็มีไลฟ์นะครับอันนี้ผมผมปล่อยให้เขาไลฟ์ก่อนนะนี่ตามจริงเขามีไลฟ์ทุ่มหนึ่งนะแต่ผมให้เขาไลฟ์ก่อนเนี่ยเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมันจะตำกันอีมันภูมิพั่ว อันนี้คือถือว่าแบบให้เพื่อนให้คนไปเบิ่งเพื่อนก่อนดิเพราะว่า ทุ่มหนึ่งพันไลฟ์ทุ่มตรงกันบอคอยคิดว่าเออเพื่อนไลฟ์เครื่องชั่วโมงไปคนจะจิแบบว่าเออได้แบบแบ่งๆกันสินะแต่ผมไลฟ์ทุกวันอยู่แล้วผมไลฟ์ทุกวันหนึ่งทุ่มตรงอยู่แล้วไม่ได้ชนใครอยู่แล้วนะครับ ผมมีอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วของผมเป็นเรื่องปกตินะ สะใภ้โตเกียวโอ้บอกไป ดูแลกันจ้า ตอนนี้ถึงงานแล้วนะผมอยู่หลังเวทีแล้ววันนี้ผมมาเร็วเพราะว่าผมเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เดี๋ยวนี้เด้อ อาจจะต้องเอาไปนำอาจจะต้องจะให้ละห้า
เจ้า
เพราะว่า คุณเบสเขาไม่ได้มาไม่มีความ ไม่ได้มีแบบว่า คนมาร้องเพลงผู้ชายในฝันให้ฟัง คนมาอย่าง ก็คือ เบสคำสิงมานะครับวันนี้ อันนี้ไม่ใช่เบสคำสิงนะ อันนี้เบสเข้าสิง
ชกมวยนะ
เบสเข้าสิง เบสเข้าสิง
เป็นเข้าสิงเหรอ
มัน มันเข้าไปดูไม่ได้แล้วเวลาช่อง TikTok ถ้าเกิดผมไลฟ์แล้วเนี่ยมันจะไปดูคนอื่นไลฟ์ไม่ได้อันนี้ต้องแจ้งก่อนแจ้งคนดูกันว่าเวลาช่องเราเวลา
อืม
user เราไลฟ์เนี่ยเราจะเอาช่องเราไปดูอีกช่องหนึ่งไลฟ์ไม่ได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนก็แล้วแต่
ใช่ถ้าเราไลฟ์อยู่สมมติว่าถ้าเราไลฟ์อยู่หนึ่งเครื่องเงี้ยถ้าเราเอา เราเอาเครื่องเนี้ยไปดูมันจะมันจะเด้งออกเลยมันจะดูไม่ได้ ใช่
ร้อยห้าสิบ
ไม่อยากจะขิง
เธอมีคนได้ห้าร้อยห้าสิบ
เฮ้ยราคาดีมากห้าร้อยห้าสิบ มีคนได้ถูกกว่าห้าร้อยเก้าสิบห้าร้อยห้าสิบ
เท่ากับตกขวดละร้อยแปดสิบบาทอ่ะ
ห้าร้อยห้าสิบหลายคนเลยนะ
เจ็ดร้อยถ้วนทุกคนเร็ว TikTok ให้คูปองแล้วมันเป็นดาราแล้วหนูเป็นดาราที่ไม่ต้องโพสดราม่าแล้วภูมิใจก่อนภูมิใจภูมิใจภูมิใจ กดเร็วรีบกดนะคะทุกคนขอทำยอดให้ได้แบบเมื่อวานเมื่อวานทำได้ยอดได้หกแสนเลยนะ แต่หนูจะเชื่อมให้ดู
เราดูโทรศัพท์เราก่อนนะ
ดูแล้ว
อ่า
โชว์ได้เผื่อทุกคนแบบอยากจะช่วยให้น้องเบสเนี่ยได้ยอดแตะหนึ่งแสน
อืม
จะช่วยไหมนะ จะช่วยไหมนะ
แล้วคุณครูไปไหนอะ
พี่มี่ขอโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ code บิ๊กล่ะคะเขาก็ไลฟ์อยู่ช่องเขาไงต่างคนต่างทำงานวันนี้ แต่เขาไม่มาเปย์หนูเลยนะ เขาไม่เสมอต้นเสมอปลายนะ
ตอนนี้คือแบบว่ายอดสามขวดดีมากราคา
ทุกคนตอนโชว์ทุกคนก็ได้ถ้าไม่เยอะก็ไม่ต้องโชว์มีคนสอนหนูแบบนี้ เอ๊ะหนูจะเชื่อบิ๊กหรือว่าจะเชื่อทุกคนดีนะ เมื่อวานมีคนสอนหนูว่าถ้ายอดไม่เยอะไม่ต้องโชว์ งั้นทุกคนกดให้ยอดเยอะได้ไหมคะ อ่ะมันจะทำให้ยอดเยอะต้องยังไงคะตอนนี้มีโปรมีคูปองอยู่ไหมอ่ะ
ใช่ตอนนี้มีโปร ฮะ
เชื่อบอสจริงเหรอเป็นงานแล้วจริงเหรอหนูต้องเชื่อเขาใช่ปะ เอ็นดูแม่ค้าใช่แม่ค้าไม่กล้าโชว์ยอดเพราะยอดยังไม่เยอะมากแต่แม่ค้าจะโชว์แล้วนะหนึ่งสองสาม อ่ะขอหนึ่งแสนก่อนตอนนี้ ดูซิว่าแม่ค้าต้องนั่งไปกี่ชั่วโมงกว่าแม่ค้าจะทำได้หกแสนเท่าเดิม ทุกคนแกล้งหนูอ่ะมันฮอตขึ้นสี่ร้อยฮอตแต่ว่าทุกคนไม่กดอ่ะ อยู่ช่องวันค่ะคนนู้นคนนี้ก็เดินมาทักอ่ะทุกคน ยังไงคะเรื่องราวตอนนี้มีคูปองไหมคะเข้มข้นกว่าเซรั่มใช่ชมเบสเก่งแต่บิ๊กไม่มาเลยนะ แป๊บนึงนะ iPad หนูค้าง แต่ว่าบิ๊กไม่มาเลยนะบิ๊กบิ๊กเทนะบิ๊กเนียนนะมาส่งติ๊กเกอร์แล้วก็ไปอ่ะเนียนนะเนียนนะ เนียนนะซื้อแล้วขอบคุณค่ะ
แต่จริงๆทาตัวเดียวก็จบนะไม่ทาครีมเพิ่มก็ได้เพราะมันชุ่ม
น้ำ พูดทั้งวัน
แต่อันนี้อันนี้เลิศเลิศจริงๆลองมาแล้ว
บอสบอกว่าเปย์สติกเกอร์แล้ว เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าเขาผู้ชายอ่ะเป็นเพศที่ไม่ค่อยเสมอต้นเสมอปลายเขาจะแบบว่าเปย์เราหนักๆตอนแรกตอนทำคะแนนใช่ป่ะทุกคน คิดเหมือนหนูไหมคะ ใช่ไหม เห็นไหมบอกแล้วให้เรารอดู <laughs> ยุ่งอยู่หน้าเวทีบิ๊กยุ่งอยู่หน้าเวที ตอนนั้นเขาไม่ยุ่งหรอตอนนั้นเขาก็ยุ่งเขาตอนนั้นเขาก็ไลฟ์อยู่เขายังลงไลฟ์แล้วก็มาเหมาร้อยขวดหนูเลยเนี่ยไหนเราคุยกันแล้วไงว่าเราจะปกป้องเพศหญิงทำไมทุกคนปกป้องเพศชายกันน่ะเนี่ย เนี่ย ปกป้องผู้หญิงตอนไหนเนี่ย อ่ะทุกคนกดก่อน ทีมเบสทีมเบสก็ต้องช่วยกันอุดหนุนค่ะช่วยกันซื้อเร็ว อยากให้ทุกคนลองไปใช้ บิ๊กเบสเนี่ยมันอลังการขนาดไหน ให้เราได้เป็นพรีเซนเตอร์คู่กัน
เอฟ ซี สู้
ตอนนี้บอกก่อนนะว่าตั้งแต่จิ้นกับบิ๊กมากี่เดือนแล้วอะสามเดือนปะสามเดือนปะแม่ยังไม่มีใครพรีเซนเตอร์คู่เราสองคนเลยยังไม่มีพรีเซนเตอร์คู่เข้า
ๆอ๋อยังไม่มีสักอันเลย
บิ๊กเบสเลยมีแต่ไลฟ์คู่แต่พรีเซนเตอร์ยังไม่เข้าบิ๊กเบสเลย
ใช่
แต่เข้าเดี่ยวเข้าเดี่ยว
พี่
มีแต่เข้าแยกก็คือ
พรีเซนเตอร์มีแต่น้ำมีแต่ยาดม
โอ๊ยอันนั้นไม่นับอันนั้นไม่นับอย่าไปนับ
อันเดียว <laughs> อันนี้ไม่นับนะไม่นับ
ไม่ได้เบสไม่ได้ค่าตัวไม่นับอันนั้นอะไม่นับเลยฟินแฮงไม่นับ อันนั้นธุรกิจครอบครัวช่วยกันไม่นับ
อันนั้น ธุรกิจครอบครัวช่วยกันไม่นับ
แต่ตั้งแต่เรา แบบมีกระแสจิ้นเนาะหรืออยู่ด้วยกันใช้เวลามากกันเอ้ยใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นน่ะประมาณ สามสี่ เดือนเนี้ย ยังไม่มีใครได้พรีเซนเตอร์คู่บิ๊กเบสเลยอะมานั่งคิดดูอะจริงไหมทุกคน เรายังไม่มีพรีเซนเตอร์คู่กันเลยเรามีแต่ไลฟ์คู่แล้วก็พรีเซนเตอร์แยกเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันดันเร็วเพราะว่าทางแบรนด์ของเวลาเนี่ยเขาบอกว่าถ้ายอดดีเนี่ยเดี๋ยวจะให้พรีเซนเตอร์คู่เลยเร็วช่วยกันเร็ว อยากให้ได้พรีเซนเตอร์คู่สักครั้ง
ทุกคนกด
ที่เป็นแบรนด์อื่น
กดสามขวดเลยค่ะ
และซึ่งแบรนด์นี้แพงนะ glow นะคะ ติด glam สุดๆ แบรนด์ที่ทุกคนรู้จัก เพราะว่าอย่างวันก่อนเขาก็ขายสบู่ เห็นเขาว่า
ไม่ได้พูดถึง
ยอดเยอะมาก
เราพูดถึงสินค้าอื่น
แล้ววันนี้เขาก็มาเป็นแอมพู คือการันตีแบบว่าให้ได้พรีเซนเตอร์คู่ ช่วยกันหาตังค์
โอ้ใครอยากเห็นพรีเซนเตอร์คู่ต้องช่วยกดแล้วค่ะตอนนี้
กดยืนยันด้วยนะคะใคร
กดยืนยันด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวย้ำกันอีกทีว่าว่าช่วยๆกันทุกคน ช่วยกันบิวสุดๆ ช่วยหนูขายของสุดๆ ทำไมน่ารักกันจังเลยคะ เมื่อวานก็ช่วยหนูร้องเพลง วันนี้ก็ช่วยหนูขายของ
อันนี้ด้านบนมีฝานะคะเวลา
ทำไมด้อมบีบีเขาน่ารักอย่างนี้เนี่ย น่ารักขนาดนี้จะไปจิ้นกับใครได้ น่ารักขนาดนี้จะอืมไปอยู่ใกล้ใครได้ก็ต้องอยู่ใกล้เขาแล้วล่ะ แต่ขอแต่ขอใกล้คนอื่นบ้างนะคะ เพราะว่าก็ต้องเป็นดาราท่านหนึ่งบ้าง ในบางครั้งก็ต้องเล่นละคร
ยังต้องทำงานอยู่เนาะ
เราต้องมีเลิฟทรง love scene บ้างนะคะต้องขออนุญาตด้วย
สามขวดจะขึ้นฮอตห้าร้อยแล้ว
เฮ้ย จะคอนห้าร้อยแล้ว
เลิศมากเร็วมาก
แสนแตกจะได้ไหมเนาะ
นี่นะคะ
แต่หนูขอ TikTok หนูทำแบบที่คุณครูสอนหมดเลยนะคะ แปลแปลว่าคูปองมันมามาไปไป แต่เบสไม่รู้ว่าทำยังไง
อืม
ราคาลงอีกแล้วเหลือ เจ็ดร้อยหกสิบ แปลว่าอันนี้คือคูปองค่ะ
ต้องขอตลอด ดาราอย่าสูง
ดาราเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ ดาราดาราทำงานตั้งแต่ สี่โมงเย็นดาราไปช่วยน้ำท่วมที่ภาคใต้มากับทางช่องวันสามสิบเอ็ดดาราก็มานั่งไลฟ์ต่อแล้วดาราก็เริ่มเหนื่อยนิดนึงแล้วดาราเริ่มแบบ เหนื่อยหงุดหงิดแล้วเพราะไม่มีคนมาเหมาร้อยขวดไงดาราก็เริ่มนอยแล้วตอนนี้ ดาราเริ่มเริ่มนอยแล้วผู้ไม่มาเหมือนเดิมละให้แค่สติกเกอร์เนี่ยเริ่มนอยละ
บอกผู้ไม่ต้องถึงร้อยขวดก็ได้สิบสิบขวดก่อนตอนเนี้ย
เออผู้ผู้กดแค่ห้าสิบขวดก็ดีใจแล้วนะตอนเนี้ยไปบอกเขาหน่อยทุกคนคือกดแค่สิบขวดนี้ก็กรี๊ดแล้วอะ เนี่ยถ้าได้สิบขวดนี้ได้ถึงแสนแล้วเนี่ย คือถ้าผู้มาถ้าผู้มากดให้สิบขวดหนูได้ถึงแสนแล้ว ขอแค่นั้นเลยไม่ต้องร้อยก็ได้แต่ว่าผู้เขาแค่ให้แค่สติกเกอร์เนี่ยเราเราจะเห็นได้เลยว่าแรกๆผู้ชายเขาก็จะทุ่มเทมาก หลังๆก็เริ่มละติดงานบ้างเอาแค่เปย์แค่นี้ก็พอ มันเห็นไหมมันเห็นความต่างละ อ้าวไปร้องเพลงมาแล้วก็แล้วไลฟ์คู่กันแล้วก็แล้วอะไรแล้วก็แล้วยังไม่มีพรีเซนเตอร์ไหนได้เลยยังไม่มีแบรนด์ไหนได้ บี บี เป็นพรีเซนเตอร์เลยดูสิว่าเวลาจะเป็นเจ้าได้หรือเปล่านี่ขายของแล้วนะบิ๊กขายของแล้วอ่ะทุกคนช่วยกันกดซื้อก่อน เดี๋ยวสองทุ่มน่าจะมีคูปองแต่ตอนนี้ก็มีก็ เคยใช้อ่ะคนที่เคยใช้คอมเมนต์บอกหน่อยว่าเป็นยังไงใช้แล้วเป็นยังไงคะ รูนุ่มชุ่มชื้นรูขุมขนกระชับขึ้น ใช้ดีมากค่ะ หน้าสวยหน้าสวยขึ้นอ่า
หน้าสว่างใส
หน้าสว่างใส ผิวดีขึ้น สายตาดาราท่านหนึ่งก็สั้นๆขนาดใส่คอนแทคแล้ว ผิว
หน้าไม่แห้งนี่
อ่าใช้เคยใช้แล้วอ่ะทีนี้คุณครูบอกว่าอะไรนะใครยังไม่เคยใช้คอมเมนต์หน่อยว่ายังไม่เคยใช้
คอมเมนต์กันมาเลยค่ะ
ลอก นายใครไม่เคยใช้คอมเมนต์ว่าไม่เคยใช้ ลอกสิคะ ต่อให้หนูเรียนได้เกียรตินิยมไม่เคยหนูไม่เคยลอกการบ้านใครเลยนะตั้งแต่เรียนใช้ชีวิตมาหนูเรียนได้เกรดดีเพราะว่าตัวหนู
ผิวฉ่ำน้ำผิวเนียน
หนูไม่กล้าลอกใครเพราะว่าหนูกลัวหนูทำผิดหมายถึงว่าลอกแล้วอาจจะผิดหรือว่าทำเองมันแล้วได้คะแนนดีมันภูมิใจกว่าก็เลยไม่ลอกใครแต่ตอนนี้หนูจะลอก
มีคนคอมเมนต์มาไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไหนใครไม่เคยคอมเมนต์ค่ะ
มาแล้วเนี่ยไม่เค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 ยเลย
เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่ลอกการบ้านคนอื่นน่ะ
นี่
ปกติไม่ลอกเลยนะ
มีคนบอกไม่เคยใช้ลองสั่งพอเบสเลยนะเนี่ย
เฮ้ย น่ารักมากขอบคุณนะคะไม่เคยไม่เคย อ่ะไม่เคยแล้วเมื่อกี้ได้อ่านไหมคะว่าคนที่เคยใช้พิมพ์ว่ายังไงแล้วจะไม่กดซื้อหรอคะ คำ
กดเลยค่ะ
คำพูดคำพูดเดียวกันเป๊ะ
เนี่ยขึ้นมาไม่เคยไม่เคย
แล้ว น่ะแล้วคนที่เคยพิมพ์มาบอกขนาดนี้คนที่ไม่เคยนั่งอ่านอยู่ตั้งนานคุณจะไม่กดซื้อจริงๆหรอคะ คนที่เคยเขารีวิวขนาดนี้อ่ะ คนลอกอ่ะ
ทุกคนกดเลยค่ะรีบกดเลยค่ะเหลือสามขวดกดเลยค่ะ
มันตื่นเต้นมากไม่เคยลอกการบ้านใครเลยตั้งแต่เรียนหนังสือมาไม่เคยลอกใครเลยเธอจริง
นี่ไงคุณครูสอนแล้วก็ใช้ให้หมดเลย
คือตกก็ตกเองได้คะแนนก็ได้เองไม่เคยลอกใครเลยรู้สึกว่าการลอกการบ้านมันแบบมันก็ตังหงิดใจอยู่ว่าเราลอกเขาแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเนาะ ก็ลอกเถอะ ไฟดับอ่ะปิดไฟด้วย
เนี่ยค่ะหลักการเรียนเนาะ
อ่ะแล้วคนที่ไม่เคยใช้ได้อ่านคอมเมนต์คนที่เคยใช้เขาบอกว่าอะไรบ้างเห็นไหมคุณจะยังไม่ซื้อหรอคะอ่ะถ้างั้นคนที่เคยใช้คอมเมนต์กระแทกมาอีกว่ามันดียังไง เริ่มละเริ่มเป็นละ อีนิดนึงเป็นดาราละต้องโพสละต้องโพสว่าใครสักคนละ
ไม่
ทำให้ไหนๆก็ลอกแล้วลอกให้หมดเลยเอาไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ เรายังเป็นดาราสาวอยู่
อ่ะแล้วคนที่เคยใช้คอมเมนต์หน่อยว่าใช้แล้วเป็นยังไงอีกทีนึงอ่ะคอมเมนต์อีกทีนึงว่าใช้แล้วเป็นยังไง เลิศเลิศเลิศ อ่ะอันนี้ให้ทุกคนที่ดูอยู่ สามพัน คนรีวิวกันเองนะอันนี้คือเสียงประชาชนเลยนะ รีวิวกันเอง
กดเลยค่ะทุกคน
ตอนล้างหน้าอะไรเสร็จอาบน้ำมาเสร็จเช็ดหน้าแล้วก็ทาแล้วก็ใช้แอมพูทาหน้าเป็น step แรกเลยได้ความเยอะ
รอรอสองทุ่ม
เบสเริ่มเก่งแล้ว ลอกไง ปกติไม่ลอกการบ้านใครนะ ข้อสอบก็ทำเองนะต่อให้ตอบไม่ได้ไม่ได้อ่านมาก็มั่วเอง common sense ห้าสิบแปดใช้ได้เพราะอันนี้เนี่ยเขามี
อายุห้าสิบแปดใช้ได้ไหมเบ
ดี เอ็น เอ จากปลาแซลมอนที่ใจตัวหนูไหม
ทุกคนรีบกดเลยค่ะ
นี่ เรานั่งไลฟ์เนี่ยตึกแกรมมี่เขาก็ไม่ปิดให้เราเลยนะคะ
เราไลฟ์จนไม่เหลือใครแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ดารากลับหมดแล้วนะคะที่ดาราที่มาไลฟ์เนี่ยเหลือเบสคำสิงห์ผู้เดียวอยู่ในห้อง
เดี๋ยวผู้จัดการ
และผู้จัดการที่จะต้องรอปิดตึกช่วย เฮ้ยแสนแตก ไหนใครที่เคยใช้คอมเมนต์ว่าเคยใช้ รอพอไม่รู้จะพูดอะไรพูดประโยคนี้เลยไหนใครเคยใช้แล้วคอมเมนต์ว่าเคยใช้หน่อยค่ะ มันดีไหมคะช่วยกันบอกต่อสิว่าดีไหม เก่งมาก
เลิศมาก
เคยใช้เคยใช้ไหนใครเคยใช้ใช้ดีมากอันนี้คอมเมนต์บอกและใครที่ไม่เคยใช้นะลองอ่านดูว่าคนที่เคยใช้แล้วเขาใช้แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวจะหาว่าหนูแบบเอ้ย ใช้จริงหรือเปล่าถึงมาพูดแต่เบสรับประกันได้ว่าทุกตัวเบสลองทาหน้าก่อนแล้วเบสไม่แพ้อันนี้คือเบสรับประกันเบสเป็นคนที่หน้าหนูออกจะบางเพราะหนูไม่ชอบดราม่า หนูไม่ชอบโดนด่าหนูโดนด่าเพราะหนูเครียดหนูอยู่ไม่ได้เนี่ยเห็นแบบเป็นคนหน้าบางมาก แล้วหนูเป็นคนหน้าบาง เชื่อเถอะว่าหนูเป็นคนหน้าบางหนูไม่ได้เป็นคนหน้าหน้าหนาหน้าด้านไม่เป็นคนแบบว่าพอโดนด่าปุ๊บซึมเศร้าไม่ไลฟ์แล้วไม่อะไรแล้วร้องไห้นะหนูเป็นคนหน้าบางตายหนูใช้ได้ทุกคนก็ใช้ได้ อ่ะไหนใครยังไม่ซื้อไหนใครยังไม่ซื้ออ่ะคนที่ซื้อไปแล้วหรือคนที่เคยใช้ไหนคอมเมนต์หน่อยค่ะว่าเคยใช้แล้วเป็นยังไงให้คนที่ไม่ได้ซื้อตัดสินใจสิว่ามันดีขนาดนี้จะไม่ซื้ออีกเหรอคะ คูปองยังอยู่ไหมคะในขณะที่พวกเราดูกัน สามพัน คนน่ะลูกค้าก็หนึ่งในนั้นเด้อ ลูกค้าก็จะแบบ
ฮอตก็
ให้มาขายของเด้อไม่ได้ให้มาพูดถึงผู้ชายเด้อ
ขึ้นตั้ง หกเจ็ดร้อยต้องกดยืนยันแล้วนะ
ใช่เนี่ยขึ้นฮอตหกร้อยแล้ว
อืม เออและติดเมาส์อยู่แล้ว
เมาส์ยาวๆได้เลย <laughs> ถ้าไม่มีลูกค้า
นั่งเมาส์ได้ถึงเที่ยงคืนน่ะแต่คือ ใน สามพัน คนก็คือมีลูกค้าไง เมาไม่ได้ ต้องขายของก่อน ต้องทำให้ลูกค้าประทับใจก่อนเผื่อได้แบบเผื่อได้พรีเซนเตอร์คู่ทำไง อ่ะได้พรีเซนเตอร์คู่บิ๊กต้องมาต้องมาอวยหนูแต่ถ้าบิ๊ก ถ้าเกิดว่าบิ๊กได้ขายแล้วบิ๊กทำยอดได้มากกว่าหนูเขาจะขิงหนูปะ ก็เรื่องขิงเขาชอบขิงอยู่แล้วแหละไม่เป็นไรหรอกเราเป็นผู้หญิงเรายอมแพ้ได้เราเสียสละ ค้างอีกแล้วอ่ะพี่มี่ขายให้ก่อนแป๊บนึง
ทุกคน
ศูนย์เราอ่ะอย่าศูนย์ แป๊บนึงตะกร้าไม่ได้ปิว เดี๋ยวเอาตะแกวเข้าสิตองมาศูนย์เด้อค่ะแต่ว่าไพ่สิได้มากได้น้อยมันก็คือมันก็แล้วแต่บุญวาสนา โอเคบ่ค่ะ คือหนูสิพยายามว่าภาษาอีสานแล้วเนี่ย
สามขวดเจ็ดร้อย
บอกกลางแล้วก็แล้วบอกอีสานแล้วก็แล้วทุกคนก็ยังบอกกดบ่ค่ะ ซอยหนูกด แน่เด้อได้บ่ค่ะ
กดเลยค่ะกดเถอะค่ะ
กดกดซอยหนูแน่ค่ะคือสิได้บอ แสนหานี่สิได้บอขอแสนหาได้บอค่ะ เอาแล้วเฮาเอาแค่แสนหาก่อนเฮาอย่าเพิ่งหวังสองแสนหรือว่าสามแสนเฮาไปทีละนิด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 แล้วเฮาก็ซอยกันซอยกันแช่
เขาบอกว่าภาษากลางภาษากลางดีกว่า
ซอยกันแช่ซอยกันโกดแล้วเฮาก็มาสูนกันโอเคป่ะค่ะบอกว่าสิผิดพลาดที่อย่างก็แล้วแต่ตะกร้าสิปิ้วก็แล้วแต่เฮาก็อย่าสูนดาราสูนได้ผู้เดียวโอเค โอเคอายุโอเค โอเคเด้อโอเค
ตะกร้านี้กดได้กดเลือกได้ค่ะทุกคน
ตะกร้านี้คือเป็นตะกร้าสำรองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีให้เลือกคือกดเข้าไปจะมีให้เลือกซื้อหนึ่งขวดหรือซื้อสามขวดนะคะไม่งงเนาะบอกบอกงงเด้อแม่นบอ บอกบอกบอกก้างบอกงงเด้อ ดาราพยายามบอกอีสานแล้วเด้อ บอกหลายภาษาแล้วเด้อค่ะ เป็นผู้หญิงมันบอกมาได้เด้อมันต้องให้ผู้ชายเว้าเขาสิมาเว้าอหย่างล่ะ เขาก็เว้ายามที่มันต้องเว้ายามที่มันจำเป็น มันกระเดิงมันแบบมันวืดมันหวาดหนามันผิดขี้มันบอกว่าท่องมันบ่ได้บอกตั้งแต่เด็ก เข้าใจบอมันได้เท่านี้อ่ะ เร็วแสนห้าเอาเราไปทีละนิดแสนห้าก่อนแล้วเราค่อยหวังสองแสน
มีคนชอบมีคนชอบน่ารัก
คนชอบมาก
ใครที่เคยใช้แล้วคอมเมนต์เลยค่ะ เบิร์ดคำสิบอกแล้วว่าพูดสิบอกอย่างอะ คอมเมนต์ให้คนที่บ่เคยได้ได้ฮู้นะคะว่ามันมันใช้แล้วมันเป็นจังได มันตกไทยอ่ะ
พูดไปน่ารักดี
ไม่เป็นไรน่ารักดี
เคยใช้เคยใช้เคยใช้ ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้อย่าเพิ่งคอมเมนต์ให้คนเคยใช้คอมเมนต์ก่อนเพราะว่าคนที่ไม่เคยจะได้อ่าน ว่าคนที่ใช้แล้วมันเป็นยังไง เคยใช้แล้วเคยใช้แล้วพูดอีกค่ะน่ารัก ว้าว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 ได้ค่ะแต่ว่าแต่ว่าคอมเมนต์ก่อนว่าเคยเคยใช้แล้วเพราะว่าคนที่ไม่เคยสิได้อ่าน ใช้แล้วดีมากนี่ไงใช้แล้วดีมาก ใช้แล้ว มีคุณครูคุณครู งอนคุณครูแล้วคุณครูไม่เหมาเลย
เขาบอกว่ามันมีแต่หนึ่งขวดอะ
มีแบบสองขวดค่ะต้องกดเข้าไปเลือกในตะกร้า
ทุกคนมันเป็นแบบ option เอ่อตัวเลือก
ใช่กดตะกร้า
มันเป็นให้คนที่บ่เคยได้ได้ฮู้นะคะว่ามันมันใช้แล้วมันเป็นจังได <laughs> มันตกไทยอ่ะ
พูดไปน่ารักดี
ไม่เป็นไรน่ารักดี
เคยใช้เคยใช้เคยใช้ ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้อย่าเพิ่งคอมเมนต์ให้คนเคยใช้คอมเมนต์ก่อนเพราะว่าคนที่ไม่เคยจะได้อ่าน ว่าคนที่ใช้แล้วมันเป็นยังไง เคยใช้แล้วเคยใช้แล้วพูดอีกค่ะน่ารัก ว้าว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 ได้ค่ะแต่ว่าแต่ว่าคอมเมนต์ก่อนว่าเคยเคยใช้แล้วเพราะว่าคนที่ไม่เคยสิได้อ่าน ใช้แล้วดีมากนี่ไงใช้แล้วดีมาก ใช้แล้ว มีคุณครูคุณครู งอนคุณครูแล้วคุณครูไม่เหมาเลย
เขาบอกว่ามันมีแต่หนึ่งขวดอะ
มีแบบสองขวดค่ะต้องกดเข้าไปเลือกในตะกร้า
ทุกคนมันเป็นแบบ option เอ่อตัวเลือก
ใช่กดตะกร้า
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ